เพื่อนๆครับ Epic Game ช่วงนี้แจกเกมกันไม่หยุดเลยเนาะทุกอาทิตย์เลย อย่างอาทิตย์นี้เนี่ยเกมมาใหม่ทั้งหมด สาม เกมเลยนะ ก็มี The Escapists ทู Killing Floor ทู แล้วก็อ่า Life Planet ซึ่งทั้ง สาม เกมเนี่ยน่าเล่นหมดเลย คือแต่พี่โจ๊กวันนี้พี่โจ๊กจะมารีวิวเกมหนึ่งที่สามารถเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆได้นะ เพราะพี่โจ๊กจะเป็นลักษณะเป็นเทคนิคเกมมากกว่าเนาะไม่ได้เป็น gameplay หรือรีวิวเกมอะไรมากมายนัก ก็วันนี้มีเทคนิคนึงจะมาฝากเพื่อนๆก็คือเกม The Escapists ทู เนี่ยมันมันเป็นเกมที่ใช้คือเกมแหกคุกอะเกมแหกคุกภาคสองเนี่ยมันสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะ รู้ใช่ไหมช่วยกันเอาไว้แหกคุก ก็จริงๆมันคล้ายๆ Minecraft เหมือนกันนะก็คือเหมือนกับทำ quest สะสมเก็บเงินซื้อของ แล้วก็หาวิธีที่จะหลบหนีออกจากคุกให้ได้ เรื่องวิธีเล่นเนี่ย เอาไว้เดี๋ยวเพื่อนๆไปเล่น tutorial อีกทีนึง หรือถ้าสนใจยังไงอยากให้พี่โจ๊กทำก็บอกมานะ แต่วันนี้พี่โจ๊กจะมาเสนอเทคนิคอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเล่นด้วยกันได้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง เราจะไปเล่นด้วยกันมันสนุกกว่าเล่นคนเดียวจริงป่ะไปเราไปดูกัน ก็เริ่มนะเพื่อนๆนะ ใน Epic Game นะที่เขาแจกมาเนี่ยเพื่อนๆรีบไปรับนะ มันยังได้ถึงเอ่อพี่โอจำไม่ได้น่าจะวันที่อาทิตย์หน้านะพฤหัสหน้า ก็เพื่อนจะไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้จริงๆแล้วไม่ต้อง forward port ไม่ต้องเอ่อทำฮามาชิอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แต่ทำไมเนาะมันยังคีย์แล้วเล่นไม่ได้ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะบอกให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเพื่อนๆกดเข้าเกมมันก่อนเลย ก็ The Escape ทู ตัวนี้เนาะพี่โจ๊กก็กดเล่น อันนี้เป็นเครื่องของพี่โจ๊กก่อน เป็นเครื่องที่เป็นคนคีย์นะ ก็เปิดเกมขึ้นมาปกติ โอเค พอเปิดเกมเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็จะเจอหน้าจอนี้เนาะเอ่อวิธีเล่นด้วยกันนะ อย่างแรกเลยขอให้เพื่อนๆเซตตามพี่โจก่อน ก็เข้าไปที่ Option Help and Option นะปึ๊บ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดเข้าไปที่เครื่องหมายรูปเฟืองตัวนี้ เป็นการตั้งค่านะ แล้วก็ให้เลือก Region เป็นเอเชียสอง เป็นเอเชียสองนะ เพื่อนๆที่จะจอยเนี่ยต้องเลือก Region เดียวกับเรานะ หรือคือตอนนี้พี่โจ๊กพูดแล้วว่าเอเชียสองเนี่ยเราสามารถจอยได้นะ ก็เลือกเหมือนพี่โจ๊กแล้วกัน ก็คือเลือกเป็นเอเชียสองแล้วก็อย่างอื่นก็ตั้งค่าไปเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ตั้งค่าไปปกตินะเพื่อนๆนะ จากนั้นกด apply ปึ๊บ อย่างตอนนี้พี่โจ๊กเลือกแล้ว คือปกติมันจะกดเป็น automatic ให้นะ ก็เดี๋ยวมันจะสุ่มเพื่อนแต่ละคนมันจะสุ่มไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมียุโรป มันจะมีอเมริกา มันจะมีเอเชีย มี China แล้วก็มีเอเชียสองเนี่ย ให้เพื่อนๆเลือกไปเป็นเอเชียสองนะ เอเชียขีดสองเนาะ แล้วก็กด apply แค่นี้เอง มันจะขึ้นเครื่องหมาย save เนี่ย พอกด apply ปุ๊บมุมขวาล่างจะขึ้นเครื่องหมายรูป ดิส save นะ จากนั้นก็กดกลับ เอาล่ะ ขั้นแรกเนี่ยขอให้เพื่อนๆทั้งสองทั้งทั้งคนที่จะเล่นและคนที่จะคีย์เนี่ย set region ให้ตรงกันก่อน จากนั้นคนที่จะเล่นด้วยกันนะ สมมติเล่นด่านปกติเลย พี่โจก็กดอ่า play game นะ เห็นไหมว่าตอนนี้อ่าพี่ยังมีเพื่อนอยู่คือพี่ผมนะออนไลน์อยู่นะ แต่ว่าในเวอร์ชันของ Epic เนี่ย มันจะต่างกับเวอร์ชันของ Steam นะ ตรงที่ว่าพี่โจกดตรงชื่อพี่ผมไปมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โดยปกติอ่ะเวลากดตรงชื่อปุ๊บมันจะมีการเชิญเข้าเกมได้ ในสำหรับโหมดที่มันเป็น private เราเรากดที่ชื่อเนี้ยแล้วเราก็เชิญเพื่อนเข้าเกมได้ แต่ว่าเวอร์ชัน Epic ทำไม่ได้นะ อาจจะยังต้องรอเขาแก้ไขก่อนนะนะ แต่ณตอนนี้ยังทำไม่ได้ ฉะนั้นเพื่อนที่จะคีย์นะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับเพื่อนที่ออนไลน์ ก็ปล่อยให้เห็นเพื่อนออนไลน์ไว้อย่างนั้นแหละ จากนั้นเลือกไปที่ด่าน ก็สมมติพี่โจจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ Center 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 Peak ทู นะ เดี๋ยวจะพี่โจจะให้ดูว่าทำไมเราถึงจอยไม่ได้นะ ก็พี่โจเลือกปุ๊บกด new เอ้าเอาใหม่ดีกว่า พี่โจจะทำให้ดูเคสที่จอยได้ก่อน อ่ะพี่โจขอดูเลือกเลือกด่านไปที่ด่าน พี่โจเลือกด่านนี้ละกันด่าน อันเนี้ยด่าน Creek Railroad เนี่ยด่านรถไฟนะ เสร็จแล้วเอ่อก็กด new game ก็จะมีช่องว่างๆสล็อตว่างๆ เลือกอันไหนก็ได้นะ จะสล็อตที่มี save อยู่แล้วก็เลือกได้นะ แล้วก็ randomize ก็คือเราก็ random คนมันจะมีอยู่ สอง สี่ หก แปด คนเนาะด่านนี้เนาะเราก็ random หรือเราจะเลือกคนใส่เองก็แล้วแต่เราได้หมดเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่เลือกคนที่จะเล่นกับเราในนั้นนะนะ จากนั้นสำคัญคือตรงนี้ play mode เพื่อนๆ ถ้าเล่นเลือกเป็น local นะ แปลว่าจะต้องนั่งเล่นอยู่เครื่องเดียวกัน ถ้าเป็น Steam เนี่ย ก็จะใช้ Remote Together เล่นด้วยกันแบบคล้ายๆกับ Human Fall Flat ที่พี่โจ๊กเล่นให้ดูไปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ถ้าเล่นในเวอร์ชันของ Epic Local เนี่ยลืมไปเลยใช้ไม่ได้ เพราะเท่ากับว่าเราต้องมานั่งเล่นเครื่องเดียวกันเนาะ ฉะนั้น local เราผ่านเราไม่เอาละ ต่อไป private อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชันของ Steam เนี่ย พอเพื่อนๆคีย์ private นะ พอคีย์ปุ๊บเพื่อนๆไปเลือกชื่อไปกดที่ชื่อเพื่อนที่ออนไลน์เมื่อกี้ที่พี่โจ๊กทำให้ดูอ่ะ กดที่มุมขวาเมื่อกี้ที่ชื่อที่ออนไลน์อ่ะ พอกดปุ๊บมันจะมี invite เพื่อนเข้ามาได้ ซึ่งเหมือนกันเลยเวอร์ชัน Epic ทำไม่ได้นะ ยังทำไม่ได้ ฉะนั้นเพื่อนๆเลือกได้แบบเดียวเลยคือเวอร์ชันที่เป็น Public นะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ อยากให้ใครก็ได้เข้ามาเล่นเนี่ย เพื่อนๆ ก็ไม่ต้องไปใส่ password ตรงนี้ เห็นป่ะเขาจะเขียนว่า password แล้วก็วงเล็บว่า optional เนาะ คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่เพื่อนๆ ถ้าอยากเล่นกันแค่กลุ่มเราก๊วนเราอย่างเงี้ย ก็ใส่ password ไว้อะสมมุติพี่โจ๊กใส่ password ไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ไว้อย่างนี้ จากนั้นก็กด public เข้าไปปึ๊บ เรียบร้อยแล้วพี่โจ๊กคีย์ห้องแล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆดูนะ ว่าตรง Play Mode จะต้องกลายเป็น Public แล้วนะ แล้วก็เป็นรหัสที่เราใส่เมื่อกี้ จากนั้นเครื่องของพี่โจ๊กก็จะกด Start ปกติเลย เอาละ ทีนี้เนี่ยเกมก็จะเริ่มเข้าเกมได้ปกติแล้วเนาะ อ่า ก็รันเข้าไปในเกม พี่โจก็เป็นคนสร้างห้อง จริงๆเราจะห้องเราจะอยู่บนคลาวด์เนี่ย พี่โจก็เลือกตัวของพี่โจเป็นวารินทร์ตัวนี้นะ เลือกตัวไปปุ๊บ ก็จะเปิดมาก็จะเป็นตัวนี้เลย time left โอเค งั้นตอนนี้พี่โจขอพักของคีย์ของเครื่องพี่โจไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูของคนสร้าง คนอันนี้คนสร้างเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคนจอยแล้วกันว่าวิธีจอยเข้ามาห้องพี่โจ๊กทำยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละ ต่อไปเผื่อพี่โจ๊กจะโชว์เครื่องของพี่ผมแล้วกันเนาะที่เป็นเพื่อนของพี่โจ๊กในเกม นี่ถ้ากดที่เพื่อนดูจะเห็นว่านี่พี่โจ๊กอยู่ที่เครื่องพี่ผมละเห็นไหมแล้วก็โจสุเกะไทยเนี่ยเป็นชื่อของพี่โจ๊กเอง ตอนนี้พี่โจ๊กอยู่ในเครื่องของพี่ผมนะ พี่โจ๊กจะจอยเข้าไปในเกมนั้นจะต้องทำยังไง ก็เหมือนเดิม อย่างแรกสุดเลยนะ เพื่อนๆก็กด กดเกมขึ้นมาก่อนเนาะ กดที่ เกม The Escape The Escapists ทู ขึ้นมานะ เปิดเครื่องปกติเหมือนปกติเลย เข้าเกมปกติไม่ต้องทำการ forward port ไม่ต้องทำฮามาชิอะไรเลยนะ เกมนี้มันเข้ากันบนคลาวด์เล่นกันบนคลาวด์ได้เลย ก็ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆ อย่าลืมนะทำวิธีแรกให้เหมือนกันก่อน พี่โจบอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ พอเข้าเกมปุ๊บ อย่าเพิ่งไปไหนเลย กดเข้าไปที่เกม กดเข้าไปที่ Help and Option ก่อน ไปเช็คดูซิว่า กดไปที่เฟือง เห็นไหมว่า Region เราเนี่ยเป็นเอเชียสองเหมือนกันหรือยัง นี่พี่โจ๊กย้ำนะ อย่าให้มันเป็นมันจะ default ที่ automatic นะ ให้กดเลือกไปที่สักอันนึงที่คนน้อยๆก็ได้ที่คิดว่าเซิร์ฟไหนคนน้อยๆนะ แต่พี่โจ๊กแนะนำเอเชียขีดสองเนี่ยคนน้อยละ จากนั้นก็ apply ไปปึ๊บ นะ โอเคกลับมา ทีนี้วิธีจอยเนี่ยง่ายมากเลยเพื่อนๆ ก็กดไปที่ Play Game แล้วจะเห็นว่าพี่โจ๊กเห็นป่ะโจสเกตไทยออนไลน์อยู่เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าพี่โจ๊กก็ออนไลน์ แล้วตัวของพี่ผมเองก็ออนไลน์อยู่ในเกมตอนนี้ เราก็กดวิธีจอยก็กดไปที่ browse game ด้านล่างมุมล่างขวาเลยเห็นป่ะ มันจะเขียนว่า browse game นะ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะห้องเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ วิธีฟิลเตอร์นะ ก็ก็คุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย คีย์ห้องอะไรวะ แล้วก็ฟิลเตอร์ไปที่ห้องนั้น เมื่อกี้พี่โจ๊ก เลือกห้องอะไรนะ ห้อง ด่านรถไฟเนาะ ก็คือชื่อห้องนี้นี่ Conquer Geek Railroad นี่นะ เป็นด่านรางรถไฟนะ จากนั้นก็ any ตัวนี้เขาบอกว่าเฮ้ยจำนวนวันกี่วันแล้วศูนย์ถึงสิบวัน สิบเอ็ดถึงยี่สิบวัน ยี่สิบวัน up เงี้ย พี่โจเพิ่งคีย์เมื่อกี้เอง แปลว่าพี่ของพี่โจจะอยู่ศูนย์ถึงสิบวันถูกป่ะ ก็อะล่ะ พอฟิลเตอร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็หาห้องที่ชื่อ ชื่อพี่โจ๊กเนาะก็ชื่อโจสุเกะไทย ดูซิมีไหมอ่า นี่ไง เจอแล้วนี่โจสุเกะไทย เห็นไหมพอเพื่อนๆเจอชื่อห้องปุ๊บก็กดเข้าไป แล้วก็มันก็จะถาม password เมื่อกี้ password ที่พี่โจ๊กบอกแล้ว ถ้าไม่ใส่ password ก็เข้าได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นกับเพื่อนๆออนไลน์ที่เอ่อไม่รู้จักกันหรืออยากจะเจอเพื่อนๆใหม่ก็ไม่ต้องใส่ password แต่ถ้าอยากเล่นกับเพื่อนที่เราสนิทกันอยู่ หรืออยากจะเล่นแค่ก๊วนเราก็ใส่ password ไว้ เมื่อกี้พี่ก็ใส่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมเห็นแล้วก็กด confirm แค่นี้เองเพื่อนๆ เห็นไหมมันเข้าห้องเพราะว่าเกมนี้เราเล่นกันบนคลาวด์แปลว่ามันไม่ได้ save อยู่ที่เครื่องใคร ฉะนั้นเราไม่ต้อง forward port ใดๆทั้งสิ้นเลย ก็ง่ายมากเลย คือไม่รู้จะสอนทำไมใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวพี่โจ๊กจะบอกว่าทำไมเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆไปทำจริงเพื่อนจะเห็นว่ามันไม่ได้ ตอนนี้พี่โจ๊กกำลังจอยเข้ามาที่เครื่องนะ ก็คนจอยก็จะรอแป๊บหนึ่ง อ่า เข้ามาปุ๊บก็เลือกเลย สมมติเลือกแซมแล้วกัน พี่ผมเป็นแซม เห็นไหมพี่โจ๊กนอนอยู่ข้างๆ เนี่ย แค่นี้ครับ ก็เป็นวิธีการจอยแบบปกติของเกมนี้เลย จอยได้แค่แบบเดียว ก็คือเป็น Public นะ จะใส่เป็น password หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งว่าเดี๋ยวสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอจริงๆคืออะไรนะ เมื่อกี้เพื่อนๆรู้วิธีแล้วนะ เอาล่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูแล้วกัน แล้วมีอะไรก็บอกพี่โจ๊กมา ทีนี้เดี๋ยวพี่โจ๊กจะขอคีย์ใหม่อีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆเห็นว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แล้วมันเป็นเพราะอะไรนะ พี่โจ๊กขอออกจากด่านนี้ก่อน เห็นไหมจะเห็นสองคนนะ เห็นทั้งโจสุเกะไทยและผมผมเล่นอยู่ด้วยกัน อันเนี้ยเป็นการเล่นด้วยกันแล้วของเกม The Escape สอง ซึ่งจริงๆเกมนี้สนุกมากนะ ถ้าเพื่อนๆลองเล่นดูเนี่ย เดี๋ยวพี่โจ๊กจะหาเวลาเล่นเหมือนกัน แต่ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เห็นเห็นไปอ่านรีวิวมาเขาบอกคล้ายๆพวก Minecraft พวกนี้แหละ ที่ว่าภาพมันเหมือน แต่เหมือนจะเป็นเทคนิคหาวิธีการหนีออกจากคุกให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพี่โจ๊กจะมารีวิวให้ดูเนาะ เอาละ ออกจากเกมก่อนก็กด quit ออก อันนี้ตอนนี้พี่โจ๊กอยู่เครื่องพี่ผม อ่า กลับมาก่อนเนาะ เอาใหม่ทีนี้ พี่โจ๊กจะลองให้เครื่องพี่ผมเป็นคนคีย์บ้างนะ ชื่อพี่โจ๊กคือตัว J นำหน้าเห็นป่ะโจสุเกะไทย ส่วนเครื่องพี่ผมก็คือตัว P นำหน้าเนาะ เอาล่ะ พี่โจ๊กกลับไปคีย์อีกด่านหนึ่งกลับไปคีย์ด่าน Center Peak ทู นะ Center Peak Center Peak ทู อ่ะโอเค แล้วก็เหมือนเดิมเลย New Game เลือกด่านเดิมก็ได้เนี่ยด่านเดิมก็ซ้ำได้นะ จากนั้นอย่าลืมด่านนี้จะคนเยอะมากเลย เพราะจริงๆเป็นด่านที่อันนี้น่าเล่นสุดละด่านนี้เป็นด่านแรกที่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นเลยนะ เราก็ random คนไปจนเราพอใจนะ จากนั้นอย่าลืมสิ่งที่ต้องกดก็คือ play mode ถูกไหม play mode แล้ว local ตัดทิ้งเลย เพราะเราทำ remote play together ไม่ได้เนาะ private ตัดทิ้งเลย เพราะเรากด invite เพื่อนไม่ได้นะใน Epic Game เราเล่นได้แบบเดียวคือ public พี่โจ๊กไม่ใส่ password ด้วยอะใครก็ได้จอยเข้ามาในห้องพี่โจ๊กที กด public ไปปุ๊บ แล้วก็กด start game อันนี้เครื่องพี่ผมนะ ให้พี่ผมเขากด start game เข้าเกมไปก่อน เอาล่ะ ตอนนี้พี่ผมก็คีย์เกมเรียบร้อยแล้ว โอเค เรื่องพี่แซมเหมือนเดิม โอเค ก็จะเริ่มเปิดเกมเห็นไหมว่าข้างบนเขาจะเขียนว่าผมผมหนึ่งหนึ่งสาม has joined the game เนาะ แล้วก็เกม is now public นะ แปลว่าเกมนี้ใครก็เข้าได้ละซึ่งถ้ามีวันนี้พี่โจ๊กไม่ได้ใส่ password ด้วยอ่ะ ถ้ามีเพื่อนๆคนอื่นสามารถเข้าได้เขาก็จะเข้ามาจอยกับพี่โจ๊กเอง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูฝั่งเครื่องพี่โจ๊กบ้างว่าจะจอยพี่ผมยังไง จอยได้ไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาล่ะ ตอนนี้พี่โจ๊กกลับมาอยู่หน้าของเครื่องพี่โจ๊กละ เห็นไหมว่าพี่โจ๊กเห็นพี่ผมผมผมหนึ่งหนึ่งสามออนไลน์อยู่เนาะ ตอนนี้พี่โจ๊กจะเข้าไปเล่นห้องพี่ผมบ้าง เมื่อกี้พี่ผมเขาเล่นเลือกห้องอะไรนะ เลือกห้องที่เป็น Center Peak Center Peak สองเนาะ โอเค เนี่ยเห็นไหมพอพี่กดตรงชื่อตรงชื่อพี่ผมนะ กดเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน Steam กดทีเดียวมันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าจะเชิญเพื่อนเข้าไปในห้องไหมหรือ info เพื่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่เวอร์ชันนี้เหมือนมันยังเขายังไม่ได้เปิดฟังก์ชันพวกนี้ให้เราใช้อ่ะ วิธีจอยห้องพี่ผมมีทางเดียวเลย อย่างที่พี่โจ๊กบอกก็คือกดที่ browse game ข้างล่างตัวนี้นะ เห็นไหมมุมล่างขวาของเกมเนี่ย พี่โจ๊กชื่อโจสุเกะไทยนะ แล้วก็พี่ผมจะชื่อผมผมหนึ่งหนึ่งสามเนาะตัว P นะ เอาล่ะ เราลองกดไปที่ browse game ดู แล้วอย่างที่พี่โจ๊กบอกว่าห้องมันจะเยอะมากเลย วิธีเลือกเนี่ยก็คือฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์ไปที่ห้องเมื่อกี้ Center Peak สองเห็นไหม แล้วก็เอาวันแรกๆเลยศูนย์ถึงสิบอ่ะ เนี่ยเขาก็จะหาห้องให้ ทีนี้เพื่อนๆดูนะ ห้องของเพื่อนห้องของพี่ผมอยู่ไหน P O M P O M M นะ พี่โจ๊กลองเลื่อนดูทีละห้อง เห็นไหมว่าเพื่อนๆเห็นอะไรไหม เห็นไหม ค่อยๆดูเนาะเดี๋ยววนวิดีโอดูกลับก็ได้นะ จะเห็นว่าอะไรเอ่ย ไม่มีห้องของพี่ผมขึ้น เห็นป่ะ จนสุดแล้วเนี่ยพี่พี่โจเลื่อนลงมาจนสุดแล้วไม่มีห้องของพี่ผมขึ้น ซึ่งเพื่อนๆก็จะเจอแบบนี้แหละสำหรับด่าน Center Peak สองเนี่ย คือจะบอกว่า มันเป็นบั๊กอีกอันหนึ่งของ Epic Game อะนะ คือเขาเปิดให้เราฟรีเขาเขาอาจจะยังไม่ได้แก้ไขจุดบกพร่อง ถ้าเป็น Steam อะพี่โจ๊กเชื่อว่าจะมองเห็น เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตดูว่าตอนนี้เขาจะ run ให้เราแค่หน้าเดียว ประมาณสักห้าสิบคนอะไรประมาณนี้ในหน้าเดียวเนี่ย แล้วเขาจะเรียงตามตัวอักษร เห็นป่ะเขาจะเริ่มจากคนที่มีชื่อศูนย์นำหน้าเนี่ย ใครฉลาดที่มี ไอ ดี นำหน้าด้วยศูนย์อย่างพี่โจ๊กเป็นโจสุเกะเป็นตัว J ใช่ไหมพี่ผมเป็นตัว P ใช่ไหม แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยฉลาดเนี่ยก็คือใช้ศูนย์นำหน้า เวลาเวลา search ตามชื่อเนี่ยก็จะเจอศูนย์ก่อนเลย เห็นไหมพวกศูนย์ก็จะขึ้นขึ้นศูนย์ศูนย์ขึ้นอย่างเงี้ย N ที่โผล่ขึ้นมานี่ พี่โจยังไม่แน่ใจเพราะอะไรนะแต่ส่วนมากจะเห็นว่าจะเห็นว่าจะเห็นตามศูนย์แล้วก็หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สองแล้วก็สี่เนี่ย แล้วก็เป็น A แล้วพอเป็นตัวอักษรจะขึ้นด้วยตัว A เห็นไหม แล้วก็ B อ่า พี่โจคิดว่าตัว V ตัวอะไรพวกนี้น่าจะเป็นเขาน่าจะมีตัว space หรือตัวอะไรสักอย่างอยู่แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียงเป็น B เป็น C แล้วจบที่ C เห็นป่ะเมื่อกี้ยังมี D นะยังมี D dog นะแต่กว่าจะถึงตัว J พี่โจกว่าจะถึงตัว P พี่ผมเนี่ย มันสุดแล้วไงมันไปต่อไม่ได้ไงเพื่อนๆนี่สาเหตุที่เพื่อนๆจะมองไม่เห็นห้องกันนะจริงๆมันคีย์แล้วแหละแต่มันไม่สามารถไปเพจต่อไปได้ไง คือเข้าใจว่าอนาคตเขาน่าจะแก้บั๊ก ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มองไม่เห็นห้องเนี่ยไม่ใช่ว่าทำอะไรผิดนะ ไม่ผิดถูกแล้วเพียงแต่ว่าด่านนี้มีคนคีย์ห้องเยอะมากแล้วตัวอักษรเราอ่ะมันไปไม่ถึงไงถ้าเพื่อนๆที่มีอักษร A นำหน้าหรือเป็นศูนย์เป็นตัวเลขอะไรเงี้ยอาจจะโชคดีไปแล้วคีย์แล้วเขาเห็นไงแต่ถ้าเป็นอย่างเคสพี่โจ๊กเนี่ยที่เป็นตัว J กับตัว P เนี่ยมันไม่เห็น เห็นปะอันนี้พี่โจ๊กถึงอยากจะบอกว่างั้นเราก็ไปเลือกเล่นห้องที่คนน้อยๆอย่างเช่นรางรถไฟเมื่อกี้ทำไมพี่โจ๊กถึงโชว์รถไฟให้ดูก่อนเพราะว่า เนี่ยห้องรถไฟเนี่ยสังเกตดูไหมว่าคนเริ่มต้นที่ศูนย์นะแต่ว่าเขาก็ยังมี C มี D มี E มีถึง S มี H มี K มี L นะฮะเห็นป่ะ คือไปจนถึง Z อ่ะแปลว่า พี่โจก็มีสิทธิ์ตัว J กับตัว P อย่างเมื่อกี้เขาจะเห็นห้องพี่โจเห็นต้องเห็นต้องห้องพี่ผมเห็นป่ะเห็นทั้งคู่เลยถ้าพี่โจคีย์ก็จะเห็นห้องพี่โจเหมือนกันเดี๋ยวพี่โจลองคีย์ให้ดู ด่านนี้ก็จะเห็นเหมือนกันแหละ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแต่ชื่อเราอ่ะมันไปอยู่ข้างหลังเขาฟิกอยู่แค่นี้ไง เนาะอันนี้พี่โจ๊กพยายามยกเคสมาให้ดูแบบเพื่อนๆน้องๆจะได้เห็นว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่มันเป็นบั๊กของตัวเกม ฉะนั้นเทคนิคนะเพื่อนๆก็ไปเปลี่ยนชื่อถ้าอยากจะเล่นด่านนั้นจริงๆนะที่เป็น Center Peak จริงๆนะก็ไปเปลี่ยนชื่อ ให้เรามีตัวเลขนำหน้าหรือเป็นตัวอักษรต้นๆเนี่ย A B C อะไรเนี้ยนำหน้าเดี๋ยวก็จะสามารถเล่นได้แต่ก็จะไปวุ่นวายเปลี่ยนชื่ออีกอ่ะ ไม่งั้นก็ไปคีย์เนี่ยเพื่อนๆพยายามเล่นได้ถึงด่านด่านหลังๆอ่ะก็คนจะจะน้อยมากเลย เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายเนาะในการที่จะผ่านแต่ละด่าน เนี่ยอย่างสมมุติว่าพี่โจ๊กจะ จะจะไปเล่นไม่เล่น Center Center Peak เนี่ยคนมันเยอะ ไปเล่นด่านรถไฟอย่างเงี้ยก็จะคนน้อยหน่อย หรืออย่างเงี้ยคนก็จะน้อยหน่อยแต่พอจะไปเล่นด่านที่มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น medium แล้วเห็นป่ะเขาบอกว่าเล่นไม่ได้นะจะเป็นต้องผ่านสักด่านหนึ่งก่อนมันถึงจะ unlock ด่านนี้ให้ เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปลองเล่นแล้วผ่านด้วยตัวเองสักด่านหนึ่งเนี่ยมาคีย์ด่านพวกนี้คนก็จะจอยน้อยมีสิทธิ์ได้ จอยกับเพื่อนได้สูงมากเลย โอเคก็นี่แหละคือคือพี่โจ๊กก็เจอมาแล้วประสบปัญหาเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากจะเจอเล่นกับพี่ผมแล้วเล่นไม่ได้อะมันต้องแก้ปัญหายังไงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเนาะก็พี่โจ๊กก็พยายามหา ปัญหาหาวิธีการหาอะไรมาบอกให้ ก็ สำหรับเกมฟรีของ The S the Escapists ทู เนาะในเวอร์ชัน Epic เนี่ย ก็จะยังมีบั๊กอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆอาจจะต้องรอเขาแก้นิดนึง แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชัน Steam เนี่ยจอยได้ปกติเลยนะแต่ต้องเสียตังค์ซื้อไงเนาะก็เลือกเอาจะเอาแบบไหนได้ทั้งคู่เลย อ่ายังไงพี่โจรบกวนเพื่อนๆอย่าลืมล่ะแล้วก็ถ้าถ้าอยากได้เทคนิคดีๆอย่างนี้อีกหรือข้อมูลถามมาพี่โจ๊กพยายามจะตอบให้ทุกคำถามที่ตอบมาเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โจ๊กหน่อยเนาะจะได้มีกำลังใจในการที่จะตอบคำถามเพื่อนๆหรือหาข้อมูลหาคำตอบอย่างนี้มาให้อีกในคลิปถัดไปนะ ก็ถ้าเกมนี้มีเวลาพี่โจ๊กจะเล่นอาจจะเอามาแชร์ให้ดูว่ามันเล่นยังไงเนาะวันนี้พี่โจ๊กไปละมาแชร์แค่นี้แหละว่ามันมันจอยกันยังไงนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย